อีฉันคิดว่าจะกราบลาเจ้าคุณพี่ พาบุษบากลับเข้าวังเช้าวันพรุ่งนี้เจ้าค่ะ
ดีแล้ว เพราะอีกไม่ช้าไม่นาน ข้าศึกก็จะเข้าประชิดกรุงแล้ว พี่เชื่อว่า สถานการณ์ในกรุงศรีตอนนี้ ก็ไม่น่าไว้ใจนัก อาจจะมีไส้ศึกแฝงตัวปะปนกับชาวบ้านชาวเมือง โดยที่เราไม่รู้ไม่เห็นตัวเลย ตัวคุณจอมเองก็อยู่ในฐานะพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง หากถูกจับไปเป็นตัวประกัน จะอันตรายกับตัวคุณจอมเอง และชาติบ้านเมือง พี่จะให้ไกล นำนักรบของเรา ไปส่งคุณจอมกับบุษบา ให้ถึงหน้าประตูวัง ฝากคุณจอมด้วย กราบบังคมทูลสมเด็จอา ว่าพี่ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอ
เจ้าค่ะเจ้าคุณพี่
กราบเรียนเจ้าคุณพ่อ องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเสด็จมาขอรับ
คุณจอมจัดพระที่ถวาย
เจ้าค่ะ จัดพานพระศรีถวายข้างพระที่ แล้วไปสั่งให้บ่าวเตรียมเครื่องเสวยใส่พระสุพรรณภาสขึ้นมาถวาย บุษบา เตรียมถวายพานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทูลเชิญเสด็จประทับบนพระที่พระพุทธเจ้าค่ะ
ตามสบายทุกคน ไม่ได้มาเรือนนี้ซะนาน ยังคงเย็นสบายเหมือนเดิม เจ้าจอมราตรี ไม่คิดว่าจะได้เจอที่นี่
หม่อมฉันกราบบังคมทูลลาองค์สมเด็จพระพันวษาพาบุษบากลับมาเยี่ยมเจ้าคุณพี่ ก่อนที่จะเกิดศึกสงครามพรุ่งนี้ก็จะกลับเข้าวังแล้วเพคะ
นี่หรือบุษบา โตจนถวายงานพัดได้แล้วล่ะ เคยเห็นเจ้าตั้งแต่แบบเบาะ ได้ยินว่าเป็นข้าหลวงที่อายุน้อยที่สุดของสมเด็จแม่
เพคะ
ไกลก็โตเป็นหนุ่มแล้วเก่งกล้าสามารถจงเป็นขุนศึกของบิดาได้แล้วใช่ไหม
ก็เป็นเพราะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พระพุทธเจ้าข้า
เจ้าคุณพิชัย ที่มาเนี่ย เพราะเพิ่งกลับจากตรวจการที่ป้อมประตูชัย กับสินทองด้วงบุญนาค พอดีกับพลทหารม้าเร็วจากทางใต้มาถึงที่ท่าประตูชัย รายงานว่า เมืองมะลิแตกแล้ว ทัพหลวงของพระเจ้ารองพญากำลังมุ่งสู่พระนคร ไม่เกิน 3-4 อาทิตย์คงถึงชานพระนคร เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยม
มีรายงานจากทางใต้ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
มีสิ ข่าวดีซะด้วย สิน รายงานท่านอาจารย์สิ
ขณะนี้ พระยาวิชัยได้นำทัพปะทะกับทัพพม่า และได้ทำทีถอยทัพกลับไปบรรจบกับพระจุลา ที่ตำบลกิ่งดุง แยกออกเป็นกองหน้าและกองหนุน เพื่อไปรอทัพพม่าที่ราชบุรีทั้งสิ้นเกิดตามพระบรมราโชบายอันแยบยลพระพุทธเจ้าค่ะ
ศึกในครั้งนี้พวกเราได้เปรียบแน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่นานเกินรอ เราจะได้รู้กัน
ไทยวัฒนธรรม ศิลปกรรมอันสูงสัก อยู่กินพำนักสืบเชื้อสายอันเลิศล้ำศิลปกรรมสูงส่ง ไทยวัฒนธรรม ศิลปกรรมป้องกันภัย บันดาลวัฒนชัยแสนวิจิตรประดิษฐ์ล้ำวัฒนธรรมสูงส่ง ปราสาทมั่นคง ข้า ขอทูลเชิญ อมรินทร์ ได้โปรดทรง บริรักษ์องค์ มหาราชปราดภัยชายโย